สวัสดีค่ะ นักเรียนที่รักของคุณครูทุกคน วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง สิ่งแวดล้อม รอบตัวฉัน แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเรียน คุณครูมีคำถามอยากจะถามนักเรียนว่า นักเรียนพบเจออะไรบ้าง ตลอดระยะเวลาที่เดินทางมาถึงโรงเรียน อ่า เริ่มจากใครดี อ่า นึกออกแล้ว เริ่มจากน้องยุ
หนูเจอรถค่ะ คุณครู
ต่อไป น้องดา
หนูเห็นต้นไม้ค่ะ
และน้องปอ
หนูเจอแม่น้ำค่ะ
อ่า มีแล้วคำตอบ แต่คุณครูอยากจะรู้เพิ่มว่านอกจากสามคำตอบนี้แล้ว เด็กๆพบเจออะไรมาบ้าง คราวนี้คุณครูขอเริ่มจากน้องดาค่ะ
ก้อนหินค่ะ
น้องปอค่ะ
สุนัขค่ะคุณครู
น้องยุค่ะ
บ้านค่ะคุณครู
เมื่อเด็กๆมีคำตอบให้คุณครูแล้ว คุณครูก็จะอธิบายว่า สิ่งแวดล้อมมันคืออะไร มันก็คือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานั่นเอง ซึ่งจะมีทั้งสิ่งมีชีวิต และสิ่งไม่มีชีวิต สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า ซึ่งแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกัน ประเภทแรกคือ สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ได้แก่ น้ำตก ภูเขา ทะเล แม่น้ำ พืช และสัตว์ สองค่ะ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น เป็นสิ่งที่มนุษย์ได้คิด และประดิษฐ์ขึ้นมา เพื่ออำนวยความสะดวก เพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งแวดล้อมต่างๆที่เกิดขึ้น เป็นผลมาจากที่มนุษย์อาศัยอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น ถนน บ้าน พัดลม ทีวี เอาละค่ะนักเรียน หลังจากที่ได้เรียนเกี่ยวกับความหมายไปแล้ว เราลองมาเล่นเกมกันหน่อยสิคะว่า นักเรียนสามารถจำแนก สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นได้หรือไม่ ถ้าพร้อมแล้ว มาเริ่มกันเลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนสำหรับเกมการจำแนกประเภทของสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเรา เอาละค่ะ ท้ายนี้คุณครูก็อยากจะฝากให้นักเรียนช่วยกันดูแลรักษาสุขภาพและรักษาสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเราให้คงอยู่ตลอดไป เราจะได้มีทรัพยากรไปใช้
หลังจากที่นักเรียนได้เล่นเกมเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น นักเรียนเปิดหนังสือสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม หน้า สองร้อยสามสิบแปด กิจกรรมที่หนึ่ง สิ่งต่างๆรอบตัว ข้อหนึ่ง คำสั่ง ให้นักเรียนสังเกตภาพและเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมของสิ่งแวดล้อมต่างๆที่ปรากฏในภาพ ข้อสอง คำสั่ง จากภาพในข้อหนึ่ง นักเรียนจำแนกสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น จะมีอยู่ด้วยกันสองช่อง ช่องแรก สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ช่องที่สอง สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น แล้วพบกันใหม่นะคะ